สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนเวลานี้ล่ะค่ะ สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่ง เป็นเวลาของคนที่คิดบวก เป็นเวลาของคนที่หากำลังใจ เป็นเวลาของคนที่อยากจะพัฒนาทั้งตัวเอง คนรอบข้าง แล้วก็สังคมให้ดีขึ้นทุกๆวันนะคะ วันนี้เปิดรายการกันด้วยตัวอย่างสั้นๆจากภาพยนตร์กึ่งสารคดีนะคะ ในเรื่องที่ชื่อว่าเพลงของข้าว ไม่ใช่หนังธรรมดา แต่ว่าคนไทยอาจจะได้ชมกันน้อยหน่อยผ่านทางโรงภาพยนตร์นะคะ เพราะว่าฉายอยู่ในกรุงเทพมหานครเพียงสองสัปดาห์ แล้วก็ฉายในบางโรงภาพยนตร์ในต่างจังหวัดนะคะ ก็ในหัวเมืองก็ไม่ได้ทุกจังหวัดด้วย แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีจิตวิญญาณของการนำเอาวิถีชีวิตของคนไทย ซึ่งเราผูกพัน เราให้เกียรติ เรารู้คุณค่าของข้าวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วก็เอามาโลดแล่นในบทภาพยนตร์ในภาพและเสียงต่างๆ ที่ทำให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะ ซึมซับ เสน่ห์แล้วก็ คุณค่าของข้าวได้ และปรากฏว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นต้องไปปรากฏอยู่ในเวทีต่างประเทศและได้รับรางวัลด้วยนะคะ จากเทศกาลภาพยนตร์ที่เป็นชื่อว่า Rotterdam International Film Festival ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้มาหาคำตอบในเรื่องจิตวิญญาณของข้าวผ่านบทภาพยนตร์กันกับผู้กำกับมือทองนะคะ คุณอุรุพงศ์รักษาสัตย์ค่ะ สวัสดีค่ะอุรุพงศ์
ครับสวัสดีครับคุณศักดิ์
ค่ะ อุรุพงศ์เนี่ย กำกับหนังนี่กี่เรื่องแล้วคะ
อ่าที่เป็นหนังยาวก็เป็นสามเรื่องนะครับแล้วก็หนังสั้นอีกก็ประมาณประมาณสิบเรื่อง
สามเรื่อง หนังยาวสามเรื่อง หนังสั้นประมาณสิบเรื่อง
ครับ
แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รางวัล
อ่า ก็ก็ส่วนหนึ่งครับก็ไม่ถึง
ใช่ไหม ประมาณแปดเก้า
ไม่ถึงครับ
ฮะประมาณนั้นนะคะ
ครับ
อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องยาวฝีมือคุณอุรุพงศ์นะคะ เรื่องเล่าจากเมืองเหนือปี สี่เก้า ใช่ไหมคะ ก็ได้รางวัลหลายรางวัลนะคะ ทั้งที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่ฝรั่งเศส
ครับ
เรื่องสวรรค์บ้านนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้รางวัลจากยูเนสโก แล้วก็อีกหลายองค์กร รางวัลสุพรรณหงส์กำกับยอดเยี่ยมด้วยนะคะ เพลงของข้าวเมื่อปีที่แล้วก็ได้รางวัลที่เนเธอร์แลนด์ ส่วนผลงานภาพยนตร์สั้นนะคะ ก็มีแข่งบั้งไฟทะเลของวินัย เชียงราย ศูนย์สองห้าศูนย์ รูปของพ่อในสวนงานศพโตโลก ทุกอย่างเนี่ยเป็น เป็นความหมายที่คุณอุรุพงศ์จะตีความหนังออกมาแตกต่างจากคนอื่น อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเออชอบหรือว่าหลงไหลในเรื่องของการทำหนังมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
ครับ ก็รู้ตัวต้อง ตั้งแต่น่าจะเป็นช่วง ม.ต้น นะครับ
รู้ตัวตั้งแต่ม.
รู้ตัว ตรู้ตัวครับอ่า
ต้น โอ้โห
แต่ว่าตอนที่ แต่ว่าที่เลือกจริง ๆ เนี่ยคือตอนที่ ม. สี่
ค่ะ
ตอนนั้น ม. สี่ นี่ยัง ยังเรียนสายวิทยา วิทยาศาสตร์อยู่เลย
เรียนมัธยมที่ไหน
ที่ ที่ เอ่อ เทิงวิทยาคมครับ ที่เชียงราย
เทิงวิทยาคมที่เชียงราย
ครับ
ดิฉันเนี่ยเชียงรายวิทยาคมนะคะ คนบ้านเดียวกัน
อืม ครับ
ค่ะ อยู่ที่แล้วม.สี่นี่คือเริ่ม เริ่มทำยังไง
คือ
วางแผนชีวิตยังไงฮะ
ครับ ก็เรา เราไปเรียนสาย สาย สายวิทย์ไปแล้ว ใช่ไหมครับ แต่เรารู้สึกว่า อ่า
ไม่ใช่
ไม่ ช มา ไม่ ไม่ใช่หรอก สิ่งที่เราชอบคือภาพยนตร์เพราะ เพราะฉะนั้นตอนที่เรียนวิทย์ไปด้วยเนี่ย
อืม
เราก็ต้อง อ่า อ่านทางศิลป์ไปด้วย
อืม
นะครับคือ อ่า รู้เลยว่าจะไปทำอะไร
ค่ะ
ตอนที่สอบเอนทรานซ์ก็คือเลือกภาพยนตร์เลย ก็ครับ
อ๋อ
ครับ ก่อนหน้านั้นก็ยังติดโควตาที่อื่น แต่ว่าลอง
ค่ะ
ลองไปลองสนาม เราก็แบบว่าไม่เอา ยังไงก็จะเรียนภาพยนตร์
อืม ค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรา อ่า นึกออกอยู่ อยู่สิ่งเดียวว่าน่าจะเป็น อ่า สิ่งที่เราชอบ น่าจะเป็นอาชีพได้ อะไรเงี้ย คือเรานึกอย่างอื่นไม่ออกเลยว่าจะไปทำอาชีพอะไร อะไรเงี้ยครับ
ไม่มีจินตนาการอยู่ในหัวเราเลยว่าเราจะเป็นอาชีพอะไรนอกจากผู้กำกับภาพยนตร์
อ่า
รู้อย่างนี้เลยตั้งแต่ ตั้งแต่ม.สี่
อ่า อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ คืออยากทำงานด้านด้านภาพยนตร์ครับ
ทำงานในแวดวงภาพยนตร์
แต่ว่าคือ คือโดยรวม รวมแล้วชอบ ชอบดูหนัง ชอบที่อยากจะเรียนรู้ไอ้การทำงาน แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นผู้กำกับหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ไม่ได้คิด
อืม
ครับ แต่ว่ามันจะมารู้ตัวอีกทีตอนที่เราเริ่ม เริ่มทำงานในในวงการนะครับว่า
ค่ะ
เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเล่าอะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเราที่เราทำเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ได้ เอ่อ เป็นผู้กำกับ ไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเองเนี่ย เรารู้สึกว่า เออ มัน มันทำ มันทำต่อไม่ได้ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่
ก็ในที่สุดก็ มันก็เบนไปจน จนได้ทำของมันเอง
ค่ะ คุณอุรุพงษ์หลังจากที่รู้ใจตัวเองนะคะว่า เอ่อ อยากจะทำงานทางด้านภาพยนตร์ ก็เรียนปริญญาตรีวารสารศาสตร์บัณฑิตธรรมศาสตร์ ปริญญาโทนิเทศศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ครับ
ค่ะ อันนี้คือวางแผนแล้วว่าจะต้องมาทางนี้แน่นอน ถึงแม้ว่ามัธยมเนี่ยจะไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
แล้วพอ พอจบปุ๊บเนี่ยเริ่มจับงานแรกในแวดวงภาพยนตร์นี่เริ่มงานอะไรที่ไหนคะ
อ่า ภาพยนตร์เลยจริง ๆ นี่ อ่า ที่ ที่ถือว่ามีน้ำหนักในการทำงานเยอะหน่อย ก็คือ เอ่อ ไป อ่า ทำกับทีมของพี่ปื๊ดครับ ธนิตจิตนุกูล
ค่ะ
ครับ คือ คือก่อนหน้านั้นก็แค่แย็บ
อ๋อ
ๆ อาจจะมีไปตัด ช่วยตัด ช่วยงานโพสต์หนังบางเรื่องอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ อะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าพอนั้นน่ะเข้าไปทำเป็นบริษัทสร้างภาพยนตร์เลยจริง ๆ
ค่ะ
ครับ ซึ่งก็ อ่า ได้ความรู้เยอะแยะเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะ อ่า รู้ว่าวงการหนังมันเป็นยังไง มันมี อ่า วิธีระบบการทำงานยังไง เขาระดมทุน หาทุน บริหารทีมงานอะไรยังไงครับ พวกคิวนักแสดง
ค่ะ
พวก พวกอะไรเนี่ย เราก็เรียนรู้หมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อ่า เพราะเมื่อเราอิ่มจากตรงนั้นเนี่ย เราก็กลับมามองตัวเองว่า
ค่ะ
เออ แล้วเรื่องของเราล่ะ
อา
ใช่ไหมครับ เราก็ทำ อ่า งานให้กับคนอื่นตามหน้าที่แล้ว แล้วเรื่องของเราล่ะ
อืม
เราอยากจะเล่าอะไร
อืม
อ่า ซึ่งถ้าเราไม่สามารถเล่าเรื่องของเรา มันก็ เอ่อ ไม่ได้ อ่า หมายถึงว่าไม่ ไม่ ไม่ได้เต็ม เต็มที่ ไม่ได้สมกับที่เราได้เรียนมาอย่างจริงจัง
ค่ะ ค่ะมีของอะแต่มันไม่ได้ทำกับมือ
ครับ หลังจากนั้นก็อา
มันก็ไม่ได้ มันได้ ไม่ได้แสดงศักยภาพออกมา
อา
แล้วก็ภาพที่มันอยู่ในหัวมันก็ไม่ปรากฏเป็นภาพยนตร์สักที ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้กำกับเอง
ใช่ครับ ครับๆ
ค่ะแต่ว่าการที่ไปเริ่มอยู่ในบริษัทที่ทำภาพยนตร์แบบครบวงจร ก็ทำให้ได้เรียนรู้ ค่ะ
ครับๆ
สไตล์ สไตล์การกำกับของพี่ปื๊ดนี่ได้รับอิทธิพลมาบ้างไหมคะ?
อ่า
ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากจาก
ครับ
ก เอ่อ วงจรบริษัทนั้น
ตอน ครับ ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นผมไปทำหน้าที่ตัดต่อก่อนนะครับ
ค่ะ
ดู แล้วก็ดูแลงานโพสต์ ก็มี อ ออกกองบ้าง คือไปดูเขา
ค่ะ อืม
อ่า เรารู้สึกว่า มันใช้พลังอย่างมากเลยในการ ในการสร้างพยนตร์ พ สร้างภาพยนตร์แต่ละเรื่อง
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นงานศิลปะที่ทำกันแค่กลุ่มเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีทีมงาน อ่า ตอนนั้นทำขุนศึก อะไรเงี้ย เราก็ออกกองไปดู
โอ้โฮค่ะ
มีนักแสดงตัวประกอบอะไรก็ สองสามร้อย แล้วก็ทีมงานอะไรอีกเป็นก็เกือบ
ค่ะ
ๆ ร้อย คน อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นต้องระบบต้องดี
ซึ่งเรา
บริหารจัดการได้ดีถึงจะทำได้
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่อง Production อย่างเดียว
ครับ ใช่ ๆ ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่า เอ๊ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนของ เอ่อ ของภาพยนตร์เนี่ย คือเขารู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มันใหญ่กว่าตัวเรามาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราก็เลยมาคิดอีกที แต่ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้เรียนรู้เรื่องการตัดต่อ
ค่ะ
ซึ่งไปถึงเนี่ยเขาก็โยนให้ทุกอย่างมา ซึ่งคือ footage หนังสงครามแบบหนังแบบ Epic แบบไทย ๆ เนี่ย ซึ่งมัน มันเยอะมากเลย อะไรเงี้ย เราจะจัดการการตัดต่อเรียงร้อย เรียงซีนมันยังไง ให้มันให้มันเป็นหนัง
อืม
แล้วก็ทำให้มันน่าสนใจยังไง
อืม
ซึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนกับผู้กำกับ อะไรพวกเนี้ย ซึ่งการตัดต่อตรงนั้นแหละเป็นจุดที่ผมว่าผมได้จากวงการภาพยนตร์
ค่ะ อืม
อ่า ภาพยนตร์ไทยในการทำงานจริง แล้วก็นำมันมาใช้กับ อ่า หนังของเรานะครับ ตอน ตอนที่
อืม
อ่า เริ่มออกไปทำหนัง อ่า เรื่องเล่าจากเมืองเหนือเป็นเรื่องแรกนะครับ
อื ม ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับน้อง ๆ มือใหม่ที่จะฝันหรือไม่ฝันก็แล้วแต่ในการจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ อย่างคุณอุรุพงศ์บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้ฝันว่าจะเป็นขนาดนี้ แต่ว่าทำงานไปทำงานไป แล้วปรากฏว่าพลังมันมา แล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องราวและอยากจะแสดงออกมาเป็นภาพยนตร์ของตัวเอง
อืม
ก็เลยในที่สุดก็ต้องออกมาทำเป็นภาพ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เอง แต่ว่าน้องๆมือใหม่บางคนอาจจะรู้สึกว่า อืม เป็นคนตัดต่อ มันรู้สึกไม่ ไม่ ไม่ภูมิใจหรืออะไรต่างๆ นี่คือ นี่คือ เอ่อ สะพานชีวิต แล้วก็งานภาพยนตร์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราได้ฟังจากคุณอุรุพงศ์แบบนี้นะคะ
ครับ ๆ
พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังชีวิตในการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ของจริงเต็มตัวของเขากันบ้างนะคะ เริ่มจากอะไร แล้วก็กลเม็ดเด็ดพรายที่จะมาถ่ายทอดผ่านทางรายการของเรานะคะ รวมไปถึงเรื่องเพลงของข้าว หัวใจมันอยู่ตรงไหน สักครู่กลับมาค่ะกลับมาคุยกันต่อกับแขกรับเชิญนะคะ คุณอุรุพงศ์รักษาสัตย์หรือว่าคุณต้อยผู้กำกับภาพยนตร์อิสระและผลงานของเขาหลายต่อหลายเรื่องคว้ารางวัลในระดับนานาชาติซะด้วยนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกที่ทำเป็นหนังเรื่องยาวเลย เรื่องเล่าจากเมืองเหนือ
ครับๆ
ค่ะอันนี้คือแรงบันดาลใจมาจากไหนแล้วเรื่องมันเป็นยังไง
อ่า เรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นหนังรวมเรื่องสั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นหนังยาว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันมีบาง บางเรื่องเนี่ยทำตั้งแต่ อ่า ตอนที่เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ ทำเป็นหนังอ่า
อ๋อ
หนังจบครับแต่ว่ามันเป็นหนังสั้น
อ๋อค่ะ
ๆ ใช่ไหมครับแต่ว่าพอ
เหมือนวิทยานิพนธ์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ แต่พอเราออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเรา มันมีอะไรอยากจะเล่าอยู่ เราก็เลยทำต่อไป เรา เอ่อ เราว่างจากงาน หรือว่าบาง บางช่วงก็ลาออกจากงาน แล้วก็ไปทำไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยทำชิ้นเล็ก
อืม
ๆ เนี่ย อ่า ทำตอนที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า
ร้อยเรียงมาเรื่อยๆ
อาครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ห้า ปี
ค่ะ
จน จนเอามาประกอบกันได้เป็นหนัง อ่า ความยาวเป็นหนังยาวเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ซึ่งด้วยเนื้อเรื่องด้วยอะไรที่เกี่ยวกับชนบททางภาคเหนือเนี่ย มันทำให้ อ่า หนังเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ มี มีภาพรวมเนี่ยเป็น เป็นหนังเรื่องเดียวกัน
อ
ครับ ก็เลยว่าอ่า
ืม
ได้เดินทางจากหนังเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ได้ ได้ประกวด อ่า ในเทศกาลหนังครับ ในประเภทหนังยาว ครับ
<chuckles> เรื่องแรกก็ประกวดเลยอะ
ครับ
เรื่องแรกในชีวิตของผู้กำกับภาพยนตร์และประกวดเลยแล้วได้สองรางวัลเลย ไม่ธรรมดามันคือแบบคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดานึกออกไหมแต่ว่าคือเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆเล่าเรื่องให้เราฟังนะคะแต่เขาไม่ธรรมดาแล้วเขามีพลังในตัวเยอะมากๆนะคะเรื่องเล่าจากเมืองเหนือเป็นเรื่องแรกที่แจ้งเกิดของชื่ออุรุพงศ์รักษาสัตย์ไม่แค่ในเวทีหนังเมืองไทยแต่เป็นเวทีในระดับนานาชาติด้วยเอาล่ะขอข้ามมาถึงเรื่องเพลงของข้าวเลยเพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาให้เล่าหมดถึงทุกๆเรื่องซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกๆเรื่องของเขาน่าสนใจทั้งสิ้นนะคะเพลงของข้าว
ครับ
The Song of Rice เนี่ยเรื่องนี้เป็นมายังไง
อ่า เรื่องนี้นี่ มันมีความต่อเนื่องจาก จากเรื่อง เอ่อ สวรรค์บ้านนา ซึ่งเป็นอ่า
อืม
เป็นเรื่องที่ สอง ของผมนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องนั้นเนี่ยเราใช้กลวิธีแบบว่าความเป็น Drama ความเป็น Fiction เนี่ยผสมกับสารคดี ใช่ไหมครับ มันมีตัวละคร มีเนื้อเรื่อง มีเส้นเรื่อง แต่ว่า อ่า พอมาถึงเรื่องเนี้ย เรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราทำไม่ได้ในหนังที่มี มีเส้นเรื่อง เราไม่สาม
เส้นเรื่องแปลว่าอะไร ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการหนัง
เสครับ <chuckles> ครับ เส้นเรื่องก็คือเป็นเป็น
แกนของเรื่องเงี้ยเหรอคะ
เป็นอ่า เป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละ เวลาคนดูดูหนังเราก็จะตามเนื้อเรื่องว่าใครทำอะไรยังไง อะไร
ภาษาหนังเขาเรียกเส้นเรื่อง
อา ใช่ ครับๆ
<laughs> อ่า ๆ ต่อ
แต่ว่าพอ
ค่ะ
พอเส้นเรื่องที่มีลักษณะ อ่า เป็นความจริง ซึ่งคนดู ดูจะต้องเชื่อเนี่ย เราไม่สามารถใช้ เอ่อ มุมกล้องแบบว่าหวือหวา
อืม
ไม่สามารถใช้เครน ใช้ Dolly ใช้อะไรเยอะแยะ
ทำให้มันพิสดารไม่ได้ มันต้องเหมือนตาคนเห็นจริงๆ
ใช่ๆใช่ครับคือ
ถึงจะเป็นสารคดี
ใช่ครับ คือเรื่องนั้นเรา Based on ความจริง คือดูแล้วต้องเชื่อว่า
อืม
มันเป็นเหตุการณ์จริง
อืม
ครับแต่สำหรับเรื่องเนี้ยเราเน้นมาที่รูปแบบ คือสไตล์การถ่ายภาพ
ค่ะ
เอามัน เอามานำหน้า เอามาในการ อ่า ดึงคนดูให้มาดูหนังของเรา
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยโดดเด่นที่ ที่เทคนิคการถ่ายทำ
ครับครับ
อ่าช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่า ว่า ว่ามัน มันจุดเด่นของเรื่องนี้มันคือยังไง ที่บอกเทคนิคการถ่ายทำไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับ คือด้วยความที่มันไม่มีเส้นเรื่อง หรือว่าไม่มีเนื้อเรื่องเนี่ย ก็เกิดคำถามว่า แล้วคนดูจะไปดูอะไรในหนังของเราใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่ง สิ่งเนี้ย สิ่งที่เราต้องคิดให้เยอะก็คือว่า อ่า เราจะสร้างงานภาพเนี่ยให้มันมีความ smooth จาก อ่า ภาพเป็นซีน แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นเรื่อง แล้วก็ต่อกันเป็น เป็นเรื่องยาวเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเขาจะดูแล้วก็ราบรื่นไปตั้งแต่ต้นจนจบได้ยังไง
อืม คือมันจะมีพลังขนาดไหนที่ทำให้ ให้ ให้ คือภาษาในหนังเนี่ย จริงๆภาษาข่าวโทรทัศน์ก็ใช้ ก็คือว่าใช้ภาพเล่าเรื่อง
ครับ
คือภาพที่ดีมี มีพลังมากกว่าคำพูด หนึ่งพัน คำ ภา เอ่อ ภาพข่าวที่ดีก็เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ย
อืม
สมมุติว่าไม่ใส่บทข่าวเลย ถ้าถ่ายภาพมาเป็นภาพเล่าเรื่องก็สมบูรณ์ อย่างเงี้ยเป็นต้น นั่นก็น่าจะ น่าจะแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ได้นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยภาพของหนังกับภาพที่ดีที่เป็นภาพเล่าเรื่องได้ น่าจะทำให้มีพลังและคนดูตั้งใจดู แล้วก็ตรึงเราไว้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ทีนี้เพลงของข้าวคือตรึงคนดูไว้ด้วย ด้วยภาพ ด้วยเทคนิค
ครับ
และอะไรอีกคะ
ด้วยภาพครับ อ่า แต่ว่าธีมของมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามันมีเป็น อ่า คือเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมข้าวนี่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้เล่าแบบว่าใส่รายละเอียดเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นข้อมูล
ค่ะ
หรือว่าเป็นความรู้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเน้นก็คืออารมณ์ อารมณ์ที่พาคนดูไปอยู่ในหนัง ไปเดินเล่น
อืม
ไปอยู่ในฝูง อ่า ชาวบ้าน
อืม
ไปร่วม เหมือน เหมือนกับพาคนดูไปอยู่ ณ สถานที่จริง
ค่ะ
ครับ อ่า ก็ ก็ถือว่าเป็น เราเน้นที่ความรู้สึกมากกว่าที่จะให้ข้อมูลนะครับ
อืม
อันนี้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรา เอ่อ ตั้งใจไว้ อา
ค่ะ ทำงานลึกมาก <laughs> ทำงานลึกมาก
ครับ <chuckles>
ทำงานหลายชั้นมากนะคะ
อืม
แล้ว เอ่อ อยากให้คนเข้าใจคำว่าเพลงของข้าวยังไง
อืม ครับ อ่า เพลงของข้าวนี่จริง ๆ แล้วเนี่ย หนังมันก็ เพลงเนี่ยมัน มันไม่ได้หมายความว่าที่เป็นเนื้อร้องอย่างเดียวนะครับ มันเป็น
ค่ะ ๆ
มันเป็นลำนำ มันเป็นบทกวี
อืม
เป็นวิถีลูกทุ่ง เป็นวิถีของ อ่า ชาวนา
ค่ะ
ซึ่งเขาใช้ชีวิตในแต่ละฤดูกาลเนี่ยไปผูกพันเกี่ยวกับข้าวยังไง
ค่ะ
ครับ อ่า เช่น เอ่อ เกี่ยวข้าว
ลงแขกดำนา
เอ่อ ลงแขก แล้วก็ เอ่อ งานเทศกาลต่าง ๆบั้งไฟ
ค่ะ
ก็คือการขอฝนเพื่อจะทำนา
ค่ะ
การกวนข้าวทิพย์ หรือว่าการตักบาตรข้าวเหนียว อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง หลาย ๆ สิ่งเนี่ยมันมีจิตวิญญาณอยู่ อยู่ในนั้น ซึ่งไม่ได้ ไม่ จิตวิญญาณในที่นี้ไม่ได้หมายถึง เอ่อ เป็นไสยศาสตร์หรือเป็นอะไรนะ
เข้าใจค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือ คือความร่วมไม้ร่วมมือของคน
ค่ะ
ของคนชนบท คนชนบทนะครับ ซึ่ง เอ่อ ส ที่ผมเห็นได้ชัดเจน ก็คือนอกเหนือจาก ข้าวคือสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ย ไอ้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของงานทั้งหมด ก็คือความสามัคคีของคนในชุมชน
ค่ะ
ครับ ซึ่งเมื่อดูหนังแล้วเราจะเห็น เห็นมันออกมา
ตัวละครก็ไม่ใช่ดาราที่ไหน
ครับ อ๋อ ไม่ ไม่มีครับ ไม่มี
ค่ะเป็นชาวบ้านจริง
ครับ
ๆ
ครับใช่
ค่ะทีนี้เดินทางไปกี่จังหวัดกว่าจะได้ครบ
อา
ฟุตเทจ ครบทั้งเรื่อง
ก็น่าจะ สิบ กว่าจังหวัดนะครับ
สิบกว่าจังหวัดใช้เวลาเท่าไรถึงจะ
ครับ
พ ถึงจะถ่ายทำหมด
อ่า ประมาณ ประมาณ สอง ปี ป
ครบทุกประเพณีในประเทศไทยที่เกี่ยวกับข้าวไหม?
อาไม่ ไม่ไม่ครบ ไม่ครบ <chuckles>
สอง ปียังไม่ครบเลยนะคะ
ครับคือก็ไม่ได้ไปทั้ง สอง ปี ก็เป็น เป็น เป็นช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เบรกแต่ว่าเอ่อ
เข้าใจค่ะสองปีเนี่ยกว่าจะถ่ายทำเสร็จครบหมด
ครับ คือบางประเพณีเนี่ยเราก็ไปดูแล้วก็ เราก็ไม่สามารถจะถ่ายทำได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า งานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่แมตช์กับ อ่า ศิลปะของภาพยนตร์
อืม
คือเราไม่สามารถดึง เอ่อ ความตื่นตาตื่นใจของออก มันออกมาได้ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลย เอ่อ เลือกไป เอ่อ ไปที่บางงาน
ค่ะ
แล้วก็บางงานเนี่ยก็ไม่สามารถเอามา เอ่อ คล้าย ๆ กับว่า เรา เราถ่ายเยอะกว่าที่เห็นในหนังนะครับ แต่ว่าเมื่อเอามาเรียงร้อยกัน
ค่ะ
เราก็ดู ดูองค์รวมของมัน
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งมีบางส่วนเนี่ยเราก็ไป เอ่อ ไปที่เป็น ช ของชาวเขาด้วยนะงานของประเพณีชาวเขาแต่ว่าเมื่อตัดต่อด้วยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
เออ เรา บางส่วนก็ถูกตัดทิ้งไป
อืม เสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะ คือเดินทางตั้งเยอะ แล้วก็เก็บเกี่ยว เอ่อ วิถีชีวิตของคนไทยที่ผูกพันอยู่กับข้าวไว้ตั้งเยอะ แต่ว่าพอออกมาเป็นหนังมันก็มีข้อจำกัดบางอย่างที่เรา มันมีศาสตร์และศิลป์ของมันที่จะเล่าเรื่องได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะคะทีนี้สิ่งที่อยากจะให้
อืม ครับ
ให้คนไทยได้รู้เรื่องของจิตวิญญาณของข้าวที่คุณอุรุพงษ์ไปพบมาจากการเดินทาง จากการถ่ายทำภาพยนตร์ตรงเนี้ย มันมีอะไรที่คนไทยหลงลืมไปไหม มีอะไรที่คนไทยรู้สึกว่ามัน เอ่อ คือควรจะกลับมาอนุรักษ์มัน หรือว่าอะไรที่ ที่คุณอุรุพงษ์ไปเห็นแล้วรู้สึกว่ามันจะหายไปไหม?
อา
หรือเยอะถอนหายใจ <laughs> นี่คือเยอะไหม
ก็ ไม่ใช่ครับมันมันก็มันมีการ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยของมันนะครับซึ่งมันก็ต้องเป็น เป็นสิ่งที่เป็นอยู่แล้วซึ่งก็ต้องอาศัยการปรับตัวของของทั้งชาวนาด้วยของคนไทยด้วยทุกคือทุกๆทุกๆที่แหละไม่ว่าเอ่อการทำเกษตรหรือว่าการทำอาชีพต่างๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดก็คือไอ้การทำนาหรือขึ้นณตรงหน้านั้นเลย
อืม
ซึ่ง เมื่อคุณสร้างภาพยนตร์เนี่ยมันมีการแสดงมีเอ่อบทมีอะไรเนี่ยความรู้สึก ในการชมเนี่ยก็จะเป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมมันถูกปรุงแต่ง
เอ่อมันเอ่อครับมันก็ไม่ใช่
แต่ในเพลงของข้าวบางเรียกว่าบางช็อตบางฉากมันไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับมันมันเป็นความสด
เป็นจังหวะเดี๋ยวนั้นแล้วเอาภาพนั้นมาใส่เลย
ครับมันเป็นเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะจับภาพได้ยังไงแล้วก็
อืม อืม
การเห็นสีหน้าของชาวบ้านการเคลื่อนกล้องอะไรเนี่ยมันเอ่อ ผมคิดว่าที่กรรมการเขาก็บางคนเขาก็บอกมาครับว่าเออเขาเขาชอบในความความสดของมันมันทำให้แบบว่าภาพยนตร์น่ะมันมันมีพื้นที่อีกแบบหนึ่งนะที่ที่เอ่อ
อืม
ที่คนทำหนังหรือว่าคนสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเล่นกับพื้นที่อ่าตรงนั้นได้
โอ้โฮแยบยลมากๆเลยนะคะ
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจทั้งกับคนไทยที่ลืมจิตวิญญาณของข้าวและทั้งกับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะก้าวมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แนวอินดี้อย่างนี้บ้างแนวเชิงคุณค่าอย่างนี้บ้างนะคะสักครู่ค่ะ ฟังแล้วดิฉันว่าวันนี้ได้แรงบันดาลใจจากคอหนังเต็มๆด้วยคนที่อยู่ในแวดวงหนังนอกกระแส แบบคุณอุรุพงศ์คนที่อยากจะก้าวเข้ามาเป็นผู้กำกับที่มีเรื่องอยากจะเล่าและเล่าด้วยความพิเศษแยบยลเหมือนเขาวันนี้ฟังตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยได้ไปแล้วหลายเรื่องนะคะแต่ว่าสุดท้ายในช่วงนี้อยากจะให้คุณอุรุพงศ์พูดถึงในสองแง่มุมแง่มุมหนึ่งถึงสังคมโดยรวมนะคะถึงสาธารณะเราหลงลืมอะไรเกี่ยวกับคุณค่าหรือจิตวิญญาณของข้าวไปบ้างคะ
อาครับคือต้องยอมรับว่าอาชีพอ่าเกษตรกรรมโดยเฉพาะอ่า อาชีพอ่าชาวนาโดยไทยเนี่ยคือ อ่าข้าวนี่เป็นผลผลผลิตที่แบบเยอะที่สุดนะในเมืองไทยแล้วก็มีชาวนาเยอะที่สุด คือโดยรวมแล้วผมคิดว่าเราคนไทยเนี่ยได้กินข้าวในราคาที่ที่ถูก มากนะครับ เมื่อเทียบกับอ่าการ อ่าการทำทำนาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ที่หนัก แล้วก็บางคนที่เป็นชาวนาจริงๆเขาก็ทำนาปีละครั้งอ่า แล้วก็ขายข้าวมาได้ราคาที่แบบว่าไม่ได้เอ่อไม่ได้เยอะมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา treat ข้าวเนี่ยเราควรจะ treat ถึงว่าไม่ใช่แค่ตัวที่เป็นเป็นเม็ดข้าวอย่างเดียวเรามองไปลึกกว่านั้นว่ามันมายังไง
อืม
อ่าไอ้สิ่งสิ่งที่เขาชาวนาเนี่ยเขาลงมือทำเนี่ยเขามันมีความยากลำบากในการในการทำข้าวอยู่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะไอ้ในในตอนหลังๆนะมีข้าวแบบ เขาเรียกว่าข้าวอินทรีย์ข้าวอะไรเยอะแยะเลย
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการกินเนี่ยก็น่าจะ
รู้คุณค่าของข้าว
รู้คุณค่าของมันแล้วก็อ่า
แสดงว่ารู้คุณค่า เอ่อ แล้วก็รับประทานให้หมดทุกเม็ด
ครับได้ด้วยก็ยิ่งดี
เนี่ยคือเวลาที่เราสอนเด็ก ๆ รุ่นนี้เราบอกว่า เอ่อ ทานข้าวให้หมด ทานข้าวให้หมด ดูซิกว่าชาวนาจะปลูกข้าวได้มาให้เรากินอยู่ในจานเนี่ยมันลำบากขนาดไหน
อืม
คือคุณอุรุพงษ์จะยืนยันในแง่นี้ว่าไปเห็นมากับตาชาวนาทั่วทุกภูมิภาคมาแล้วว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยคนไม่ควรจะหลงลืมในเรื่องความเหน็ดเหนื่อยของชาวนาค่ะมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่อยากจะกระตุ้นเตือนคนไทย
ครับเอ่อคือคือตอนเนี้ยที่ที่ข้าวที่ผมทานอยู่ที่ที่บ้านที่เชียงรายก็ก็มาจากข้าวที่เอ่อที่นาของตัวเองก็ประมาณสามไร่เองก็คือ
ปลูกเอง
อาบางบางบางปีก็ก็ปลูกเองเกี่ยวเองนะครับอ่าแต่ว่าแต่ว่าปีที่ผ่านมาก็มีญาติเข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าเราก็เดินทางอ่าไปไปหลายๆที่ซึ่งถ้าถามว่าทำไมคุณไม่ไปซื้อเอามันก็ง่ายกว่ามันไม่สะดวกแต่ว่าความรู้สึกว่าเอ๊ะการได้ลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วเราได้กินกินจากสิ่งที่เราปลูกลงผืนดินอะไรพวกเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่านะมันคุณค่าของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับความสะดวกหรือว่าอะไรเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองว่าคุณคุณมองมันยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนที่เราเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาเก็บมารวมกันแล้วก็เอามาขนกลับเข้ามาที่บ้านอะไรนะเรารู้สึกว่ามันมันมีมันมีน้ำหนักของการทำงานมันมีความรู้สึกถึงคุณค่าของอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะตีค่าออกมาเป็นอ่าเป็นเงินเป็นทองอะไรแบบอาจจะไม่ไม่ได้นะครับอาตรงนั้น
โอ้โฮ
ก็ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่อยากจะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับ
สุดยอดมากอะ สุดยอดมาก แล้วก็ความรู้สึกของการรอคอยใช่ไหม คือหลังจากหว่านลงไป
ครับ
หลังจากอะไรแล้ว เฝ้ารอฤดูกาล เฝ้ารอการออกมาเป็นเมล็ดข้าวอะไรต่าง ๆ เนี่ย คือมันคือสุดยอดมากเลยสำหรับคนที่ ที่ปลูกข้าวกินเองนะ
ๆครับครับครับ
โอ้ สุดยอดมากนะคะ สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะหาแรงบันดาลใจในการทำหนังนอกกระแส ทำหนังในเชิงคุณค่าแบบ แบบคุณอุรุพงษ์บ้าง อยากจะให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางยังไงคะ?
ครับก็ผมคิดว่าต้องค้นหาตัวเองให้พบก่อนนะครับคือเราเรียนภาพยนตร์เนี่ยมันก็หลายๆที่หลายๆมหาลัยมันก็สอนคล้ายๆกันโดยเอ่อองค์ความรู้อ่าการถ่ายทำหรือว่าบทอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยหนังของหนังเรื่องนั้นมันก็คือหนังของสถาบันหนังของครูบาอาจารย์ที่สอนมาแต่ว่าแล้วมันก็จะไปได้เอ่อมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าคนไหนที่เอาตัวเองเข้าไปผสมกับศาสตร์ของภาพยนตร์ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้หนังของคนคนคนนั้นเนี่ยมีความแตกต่างจากหนังของคนอีกร้อยคนพันคนฮะซึ่งไอ้ข้อสำคัญคือใครที่จะค้นพบตรงนั้นได้ก่อนแล้วก็พัฒนามัน ในการสร้างงานต่อไปได้ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่สำคัญ ครับ
เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในหนัง หนังนั้นก็จะเล่าเรื่องแบบมีตัวตนของคนที่สร้างมันขึ้นมา
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะเหมือนที่คุณอุรุพงศ์มีตัวตนปรากฏอยู่ในหนังทุกเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องยาว หนังเรื่องสั้นที่เป็นผลงานที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็คงยืนหยัดที่จะ ที่จะแนวนี้ต่อไปใช่ไหมคุณอุรุพงศ์
อ่าก็ก็ก็ไม่แน่ครับก็ต้องดูไปก่อนแต่ว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นน่ะผมว่าช่วงเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เราเอ่อรู้สิ่งที่เราเข้าใจมันจริงๆก่อนจะดีที่สุด
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อชีวิตเราโตขึ้นเราได้เห็นอะไรเยอะแยะขึ้นเห็นโลกมากขึ้นเนี่ยไอ้มันก็จะหนังของเราก็จะพัฒนาตามไปด้วย
อืม พัฒนายังไงจากนอกกระแสจะเข้าไปอยู่ในกระแสไหม
อา
จะทำหนังสนองความต้องการของตลาดไหม หรือว่ายังไงในอนาคต
อ่าอันนี้ต้องต้องต้องดูโอกาสด้วยครับซึ่ง
จังหวะชีวิตจะพาไปนะอืม
เราก็ไม่ได้ จังหวะชีวิตใช่ครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะทำอันนั้นเราจะจะทำอันนี้แต่ว่าการสร้างหนังเนี่ยมัน มันทำถ้ามันทำอย่างนั้นไม่ได้อะมันต้องใช้ทุนเยอะเราเราดูก่อนว่าเรามีอะไรอยู่ตรงหน้าตักของเราเนี่ยเราสามารถเล่นอะไรกับมันได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างเอาเอา
แต่สุดท้ายก็จะไม่ทิ้งจิตวิญญาณที่มีอยู่ในตัว
ครับแล้วแล้วหลังจากนั้นไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันจะพาเราไปเอง
อืม
อ่าซึ่งซึ่งหลายหลายอย่างเนี่ยมันจะนอกเหนือจากจากการคาดคิดทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็วันนี้เขาได้พิสูจน์ฝีมือแล้วนะคะว่าผู้กำกับภาพยนตร์อิสระที่ชื่ออุรุพงศ์รักษาสัตย์หรือว่าคุณต้อยคนนี้นะคะ ไม่ใช่ผู้กำกับธรรมดา ก็คือทุกๆงานที่เขาทำเขาใส่ตัวตนใส่จิตวิญญาณลงไปในนั้น ใส่เรื่องราวที่เป็นวิถีชีวิตของคนไทยลงไปในนั้น แล้วหลายๆเรื่องของเขาก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในระดับนานาชาตินะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณอุรุพงศ์ แล้วก็ไม่ว่าจะการเวลาจะผ่านไปหรือว่าจังหวะชีวิตจะพาคุณอุรุพงศ์ไปไหน แต่ก็เชื่อว่าทุกๆชิ้นงานที่ออกมาจากมันสมองกับสองมือเนี่ย มันจะมีจิตวิญญาณของคนไทยอยู่ในนั้นตลอด
ครับ
นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือคุณอุรุพงศ์รักษาสัตย์ที่ทางรายการภูมิใจมานำเสนอเรื่องราวของเขาแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้คนไทยในคืนนี้นะคะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ